หากพูดถึงสนามแข่งขันและฝีพายเรือยาวเมืองอุบล ปีนี้มันแน่นอนครับ เบิ่งชุดฝีพายชุดนี้ครับ นี่คือทีมมันบ่ยาก
นี่ครับทีมงานมันบ่ยากนะครับ
จากบ้านทัพไทย หนึ่งในทีมงานที่แข็งแกร่งที่สุดในชั่วโมงนี้ของ
บรรยากาศและ การซ้อมเรือของทีมงานมันบ่ยากครับ
อุบลราชธานีครับ
นำภาพบรรยากาศความสวยงามของสนาม มาให้ทุกท่านได้ชมน้ำพร้อมนะครับ ที่นี่แม่น้ำมูลนะครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้าของบ้านทัพไทยนะครับ แนมเห็นต้นยางนี่คือสถานที่พิกัดครับ นี่เป็นทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งของเมืองอุบลราชธานีครับปีนี้ ทุกท่านจะเห็น ผลงานของทีมงานมันบ่ยากละกาหลายๆทีมนะครับปีนี้หลายทีมเพิ่นเริ่มซ้อมเรือมาหลายเดือนแล้วบางทีมก็เป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับปีนี้เมืองอุบลเฮา มันแน่นอนครับสำหรับเรือ นี่ครับ แหม แต่ละคนนะครับ พายมาเกือบ กิโลหนึ่งนี่บ่มีผู้ใดเซาเลยนะครับบ่แผ่วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่น้องอยู่ที่บ้านทัพไทยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ ทีมงานมันบ่ยากครับ